ก็สวัสดีนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่SuPak Channel ค่ะ ก็ห่างหายกันไปนานเลยก็เดี๋ยววันนี้จะพามาดูว่าแบบปีสี่แล้วทำอะไรบ้าง แล้วก็ตอนนี้ช่วงสอบแล้วด้วยค่ะ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ก็ อยู่แลบทางสิ่งแวดล้อมนะคะ
บันทึกสำเร็จค่ะ
อืมเข้ามาแล้ว วันนี้ ล็อกล็อก
อ๋อ
ก็ มานั่งเขียน lab book นะคะ ก็คือเขียนว่าแบบ แบบ senior project ของเราทำอะไรไปบ้างอะไรอย่างนี้เขียนผลเขียนแบบวิธีทำนู่นนี่นั่น ก็แบบดองไว้เยอะเหมือนกันก็มาเขียนกัน ก็เดี๋ยววันนี้ตอนเช้าก็
ไม่เขียนนะ
เรียน
เหมือนกันสักคน
Ecology นะคะ เรียน Lecture แล้วก็ต่อด้วย Discuss Lab
ลงแล้ว
แล้วเดี๋ยวบ่ายก็มีสัมมนา Three Minute
เมื่อวานก็จะทำงาน
มีเพื่อน
แต่ว่า มาแล้วเออเอ้าเร็วจัง
เพื่อนคนสวยอยู่ทางนี้ค่ะทำไมไม่แผนกล้องมาล่ะคะ
ทีละฝั่งทีละฝั่งใจเย็นค่ะ
โอเค มีคนมาแค่นี้จริงเหรอ
จริง
ตอนนี้ทุกคนก็กำลังกังวลกับ Three Minute สัมมนาตอนบ่ายนะ ก็เดี๋ยวไปดูกัน เดี๋ยวจะเรียนแล้ว นี่ก็
แล้วก็หลับเลย
จะเก้าโมงแล้วเดี๋ยวไปเรียนกัน ก็มาดูผลแลบนะคะ ย่อยพลาสติกกับกระดาษ
ดูลักษณะในเน็ตอย่างขี้เกียจเขียน
คิดไม่ออก
ซ้อมบทกันอยู่เหรอ
ไม่
ซ้อมด้วย
ทำ eco
ตอนนี้ก็เรียน Ecology เสร็จแล้วนะคะ ก็ขึ้นมาเขียน lab book ต่อ นี่ ก็เดี๋ยวเขียนเสร็จก็ไปกินข้าวแล้วก็ซ้อม Three Minute สัมมนา ตื่นเต้นอะ ก็เดี๋ยวไปดูกันค่ะ เป็นไงคะความรู้สึกกำลังจะ three minute
แกเข้ากล้องเร็วเข้ากล้อง กูอยากจะกรีดก่อน ถ่ายทุกคน หรือถ่ายวิดีโอวะ
วิดีโอ
เต็งหลุดเต็งถ่ายช็อตลำไย
กำลังจะ three minute สัมมนานะคะ หูแดงแล้วคนนั้น การจัดการกับมลพิษอย่างยั่งยืนนั้นยั่งยืนในมหาสมุทร การศึกษาวิธีการย่อยสลายนี้ก็ three minutes เสร็จแล้วแล้วก็ ล้างหลอดเก็บของอะไรเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวเก็บของกลับบ้านกันเย่ ก็ morning ค่ะก็วันนี้พามาดูว่าแบบเรียนอะไรบ้างอีกวันหนึ่งก็เช้าเรียนออนไลน์เป็นเรียนวิชาเลือกภาคเรียน เอ็น วาย เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมการจัดการแบบ เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมแบบขยะปัญหานู่นนี่นั่นแล้วก็ เดี๋ยวตอนบ่ายก็คือเช้า present บ่ายก็ present แต่เป็นวิชา Ecology เหมือนกันก็แบบสิ่งแวดล้อมเหมือนกัน เดี๋ยวไปดูแลบก่อนว่ามีอะไรทำ
อันนี้อันนี้เป็น mechanism ใน plant เนาะ
อย่าดมเลยเหรอ
แล้วจะ mechanism อย่างอื่นอีกเหรอ
ไม่ไม่เอาแค่ใน plant
เออเอาแค่ใน plant พอแล้ว
Volatile organic compound to less toxic or non-toxic one like benzene and its deri- derivative that can be degraded through auto pathway or meta pathway.
Long lifetime of usage than air filter of other competitive brands due to the unique air filter which immobilized with two point five particulate matter degrading bacterial cells. So this will provide the air filter to be reused for frequently than normal air filter. Moreover,
The reduce of change of air filter will decrease the cost that the customer are going to pay for the new filter and reduce the waste from the unused air.
อ๋อ ก็พักเที่ยงนะคะ ก็ไม่ได้เลิกเร็วหรอกเลทด้วยซ้ำแต่ว่าก็ว่างๆก็ไม่ได้มานิเทศนานแล้วก็มากินข้าวนิเทศดีกว่า ส่วนเพื่อนก็แบบแยกย้ายกันไปคุยงานกลุ่ม แล้วก็กลุ่มตัวเองก็ยังไม่มากัน เพราะว่าเช้าแบบไม่ได้เรียนเหมือนกันอย่างเงี้ย ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าแบบกินนิเทศกินอะไรดี ข้าวไข่ข้นเขียวหวานกุ้งร้านประจำที่ชอบกิน ร้านนู่นร้านที่สองตอนนี้ก็เรียน eco นะคะ เป็น present lab ว่าแบบทำผลแลบอะไรเป็นยังไงกันบ้างนะคะก็เดี๋ยวอันนี้ก็จบแล้วเสร็จเร็ว ไปไหน
เออ นั่นดิ ไปอ่านหนังสือสักที่ที่ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าที่ไหน เนี่ยแล้วมึงเลือกถ่ายวันที่กูไม่แต่งหน้าอีกแม่ง
กูก็ไม่รู้ว่ามึงจะไม่แต่งหน้า
ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่ายังไงดิฉันก็ยังสวย เช่นเคย และดิฉันชวิสาเคนการ สวัสดีค่ะ เป็นไรคะตอนนี้ แล้วคนข้างๆดิฉันนะคะ ฝั่งซ้ายมือก็คือ น้องส้มหวานส้มเช้ง
ตอนนี้ก็อยู่จามเก้านะคะ ก็มาอ่านหนังสือสอบ เพื่อนๆก็ไปกินข้าวกัน ก็ เดี๋ยวอ่านหนังสือสอบแป๊บนึงแล้วก็กลับบ้านแล้ว นี่ก็กลับบ้านแล้วค่ะเพราะอ่านหนังสือจนเหนื่อยแล้ว ก็สวัสดีค่ะ อันนี้ก็วันที่สามนะคะ ก็วันนี้มาเรียนที่จิตวิทยาเพราะว่าสุภาก็เรียนเป็นโปรแกรมเอกโทเป็นวิชาเอกเป็นของจุลชีวาแล้วก็เป็นวิชาโทจิตวิทยาค่ะ ก็วันนี้มาเรียนที่จิตวิทยาทั้งวันเลย วิชาเอกโทของแต่ละคณะก็จะแบบแตกต่างกันบางคณะอาจจะเปิดบางคณะอาจจะไม่เปิดให้เรียนนะคะ ก็ต้องไปดูของเว็บไซต์ของคณะเอาเอง แล้วก็อย่างของจิตวิทยาเนี่ยค่ะ เขาก็จะต้องเก็บหน่วยกิตให้ครบ สิบแปด หน่วยกิต แต่ว่าวิชาโทของแบบคณะอื่นๆอย่างเงี้ยมันก็มีแบบอักษร อ่า รัฐศาสตร์ เศรษฐศาสตร์ แล้วก็มีของวิชาโทของแบบในคณะวิทย์เองก็มี แต่ว่าหน่วยกิตแต่ละคณะมันก็จะไม่เท่ากัน เพราะอย่างแบบวิชาโทของคณะอักษรอย่างเงี้ยหน่วยกิตมันจะเท่ากับ ยี่สิบเอ็ด หน่วยกิต อย่างคณะอื่นๆมันจะมาประมาณ สิบแปด หน่วยกิต ก็ต้องเก็บให้ครบ แล้วก็ปัญหาของการเรียนวิชาเอกโทอ่ะ ก็คือเหมือนแบบเวลาเรียน เวลาเรียนของของวิชาคณะเราอ่ะ มันจะแบบวิชามันจะไปชนกับวิชาที่เราจะลงของวิชาเอกโทอย่างเงี้ย มันก็จะจัดตารางยาก ก็ต้องจัดดีๆบางทีแบบอาจจะต้องเรียนเกินสี่ปีบ้างอะไรเงี้ย ก็แล้วแต่เราจัด แล้วแต่เราแบบโอเคไหมว่าถ้าเกิดว่าจะเรียนแบบจบไม่พร้อมเพื่อนหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็แล้วแต่คนเลือก ก็อย่างของสุภาคเนี้ยก็คือน่าจะต้องเรียนต่อตอนซัมเมอร์เพื่อทำโปรเจกต์ต่อให้แบบให้มันจบอะไรอย่างเงี้ย ก็เดี๋ยวไปดูกันว่า ก็คือวันเนี้ยมาเรียนเป็นวิชาจิตวิทยาการรู้คิดเกี่ยวกับแบบการรับรู้แบบความคิดของคนอะไรอย่างเงี้ย ก็วันนี้มาเรียน onsite เป็นเรียนแลบ อย่างแบบเราเรียนคณะวิทย์มาอย่างเงี้ยมันก็จะแบบชินกับ logic การคิดแบบคณะวิทย์แต่พอมาเรียนแบบของจิตวิทยา logic การคิดแบบของคณะจิตวิทยามันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งซึ่งแบบเราก็จะแบบ ไม่ค่อยชินแล้วก็จะแบบ มันก็จะแบบเข้าใจยากนิดนึงอะตอนแรกๆอะซึ่งตอนนี้ก็ยังแบบก็ยังเข้าใจยากอยู่นะก็ ก็ต้องปรับตัวแล้วก็แบบค่อยๆคิดแบบใน logic ของทางจิตวิทยา ก็เป็นอะไรที่ challenge ดี แล้วก็แบบ มันก็ต้องจัดตารางให้ดีมากๆ เพราะว่า วิชาเรียนเรามันก็จะแบบเยอะขึ้น แล้วก็แบบ ปีสี่มันจะต้องแบบทำแลบหนักใช่ป่ะเด็กวิทย์อะก็ เรื่องอยู่หออยู่บ้านอะไรเงี้ยมันก็แล้วแต่คนนะแต่แบบสำหรับเนี่ยเนี่ยคิดว่าแบบ ถ้าอยู่หอได้อะก็มันก็จะดีกว่ามันก็จะแบบ ลดเวลาการเดินทางแล้วก็แบบไม่เหนื่อยมากเท่าไหร่เพราะว่าแบบ คืออย่างเงี้ยอยู่บ้านอย่างเงี้ยต้องตื่น ตื่นตีห้าแต่ว่าไปถึงมหาลัยอะ เพื่อแบบอย่างเร็วที่สุดเพื่อที่จะทำแลบอะก็คือ ตื่นตีห้านี่เพื่อไปให้ทันเก้าโมง แต่ว่าถ้าเร็วที่สุดที่ไปถึงก็ประมาณแบบแปดโมงครึ่งแปดโมงกว่าอะไรเงี้ยในขณะที่แบบถ้าเพื่อนที่อยู่หอใกล้ๆอ่ะคือเขาตื่นหกโมงไปถึงมหาลัยเจ็ดโมงแล้วก็ทำแลบ เพราะฉะนั้นแบบเวลาแบบเขามันก็จะเยอะกว่าแล้วแบบก็จะไม่เหนื่อยเดินทางด้วยแล้วก็ไหนจะแบบ การบ้านนู่นนี่นั่นมันก็เยอะอย่างเงี้ยแบบปีสี่ ปีสี่แบบวิชาเรียนมันดูเหมือนจะไม่เยอะนะมันมีแค่แบบ senior project ทำโปรเจกต์ของตัวเองใช่ปะสัมมนา วิชาบังคับ แค่ ecology แล้วก็แบบวิชาเลือกภาคอะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่คนจะเลือกซึ่งแบบมันก็แบบดูไม่กี่ตัวแต่แบบรายงานการบ้านแต่ละวิชาอย่างเงี้ยก็คือค่อนข้างเยอะค่อนข้างแบบ หนักอยู่ แล้วก็ช่วงนี้ช่วงสอบด้วยยิ่งแบบ ยิ่งต้องแบบพยายามจัดเวลาดีๆเลยอะ บางคนก็แบบ อย่างของสุภางเนี้ยรู้ว่าจะสอบปุ๊บก็คือแบบรีบทำแลบให้เสร็จก่อนช่วงสอบแล้วก็แบบค่อยมา plan แหละแบบคือ plan ไว้ล่วงหน้าแล้วว่าจะแบบสอบเสร็จปุ๊บทำแลบต่อเลยอะไรอย่างเงี้ยมันจะได้แบบ มันจะได้แบบเขาเรียกว่าอะไรอะ แลบมันได้เดินหน้าต่ออะไรเงี้ยแล้วก็ช่วงสอบแล้วก็ได้อ่านหนังสือด้วยซึ่ง เอาจริงๆตอนนี้ก็คือยังไม่ได้อ่านหนังสือสอบเพราะว่า มัวแต่ทำแลบทำงาน เรียนนู่นนี่นั่น เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ หัวยุ่งมากเลย ยังไม่มีใครมาเลย นี่นะคะ มาคนแรกอีกแล้วเหรอ ก็คือเรียนสิบโมง
ก็หวังว่าคลิปนี้ใครหลายๆคนจะชอบมากๆนะคะ แล้วก็ถ้ามีคำถามอะไรสงสัยก็เมนไว้ข้างล่างได้ค่ะ